มิ้นแลนด์ Channel สวัสดีค่ะ มาฟังกันต่อจากตอนที่แล้วเลยนะคะ นายวินได้รับคำสั่งให้เก็บกวาดกองหินที่กีดขวางเส้นทาง ทั้งสามคนหันไปมองคนงานระดับดยุคที่ดูเหมือนกับคนติดยาเป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่จะเริ่มเดินทางกันต่อ ทั่วร่างกายของคนงานระดับดยุคมีเลือดไหลออกมา ถึงเขาจะยังไม่ตายแต่สภาพของเขาก็ดูไม่สู้ดีนัก โดยเฉพาะอย่างยิ่งดวงตาของเขา พวกมันเปลี่ยนเป็นสีแดงทั้งดวง และแม้แต่ตาขาวของเขาก็ถูกกลืนกินด้วยสีใหม่นี้นายวินหันความสนใจไปที่เปิดเส้นทางไปข้างหน้า หลังจากที่เขาเคลียร์เส้นทางไปได้ระยะหนึ่งจู่ๆเขาก็หยุดมือ เขาหันมามองคุณหญิงมิลเลอร์และพูด ท่านหญิง พวกเราควรจะเปลี่ยนเส้นทางดีไหม ทำไมกัน คุณหญิงมิลเลอร์ถามนายวิน แฮนเซนเองก็รู้สึกเกี่ยวกับเรื่องนี้เช่นกัน เขาไม่รู้เลยว่าทำไมนายวินถึงได้เสนออะไรแบบนี้ขึ้นมา นายวินถอนหายใจและพูด ภาพที่สี่ทำนายว่าเราจะไปถึงต้นไม้ต้นหนึ่ง แต่เมื่อเทียบกับความสูงระหว่างคนในภาพกับความสูงของต้นไม้แล้ว มันบ่งบอกว่าต้นไม้ต้องมีขนาดใหญ่มากๆ มันคงจะต้องมีความสูงหนึ่งร้อยเมตรเป็นอย่างน้อย การเคลื่อนย้ายต้นไม้แบบนั้นมาขวางเส้นทางคงจะเป็นเรื่องยาก ตอนนี้ฮันเซอร์เข้าใจความคิดของนายวินแล้ว ภาพที่สี่บนฉากกั้นดูเหมือนจะบ่งบอกว่าพวกเขาจะไปพบกับต้นไม้ต้นหนึ่ง และต้นไม้นั้นก็ไม่สามารถเคลื่อนย้ายได้ง่ายๆ ถ้าพวกเขาเปลี่ยนเส้นทางล่วงหน้าเพื่อหลีกเลี่ยงต้นไม้นั่น คำทำนายของภาพวาดก็จะไม่เป็นจริง ถ้าพวกเขาหลีกเลี่ยงต้นไม้ได้สำเร็จ นั่นก็จะแสดงให้เห็นว่ามีใครบางคนกำลังเล่นตลกกับเขาจริงๆ ถ้าอย่างนั้นพวกเราเปลี่ยนเส้นทางกัน คุณหญิงมิลเลอร์พยักหน้า หลังจากได้รับความยินยอมจากคุณหญิงมิลเลอร์ นายวินก็เปลี่ยนเส้นทางและเริ่มทำการขุดต่อไป ถ้าใครบางคนพยายามจะหลอกพวกเขา มันก็จะเป็นอะไรที่ง่ายสำหรับคนคนนั้นที่จะคาดเดาเส้นทางของพวกเขา เนื่องจากพวกเขาขุดไปทางที่พลังประหลาดดึงดูดพวกเขา อย่างไรก็ตาม แรงพลังประหลาดนั้นก็คือจุดหมายปลายทางของพวกเขา มันไม่ใช่เรื่องยากอะไรที่จะคาดเดาทิศทางที่พวกเขาจะไป นายวินเสนอให้เปลี่ยนทิศทางก็เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเรื่องทั้งหมดขึ้น ถ้าต้นไม้ถูกเคลื่อนย้ายมาเพื่อขวางทางพวกเขาจริงๆ มันก็จะต้องทิ้งร่องรอยอะไรเอาไว้บ้าง และแผนการของอีกฝ่ายก็จะถูกเปิดโปง นายวินทำการขุดเปิดทางอย่างรวดเร็ว หลังจากผ่านไปแค่สิบนาทีพวกเขาก็ตามหลังนายวินเข้าไปในร่องลึกยาวหลายร้อยเมตร แต่จู่ๆนายวินก็หยุดชะงักไป มือของเขายังคงค้างอยู่กลางอากาศ เขายืนนิ่งขณะที่จ้องไปข้างหน้าราวกับว่าเขากำลังเห็นผี เกิดอะไรขึ้น แฮนเซนมองตามสายตาของนายวินไป เขาเห็นว่านายวินเพิ่งจะเคลียร์เส้นทางข้างหน้าไปได้แค่หน่อยเดียวเท่านั้น ตอนนี้มันมีบางสิ่งยื่นออกมาจากหินที่กองอยู่ข้างหน้า เมื่อแฮนเซนเห็นว่ามันคืออะไรใบหน้าของเขาก็ซีดไปเช่นเดียวกัน มันมีกิ่งไม้กิ่งหนึ่งยื่นออกมาจากกองหิน และบนกิ่งไม้นั้นก็มีใบไม้สีเขียวอยู่หลายใบ มันดูเหมือนกับกิ่งไม้ของต้นหลิว เป็นไปได้ยังไง แฮนเซนถามขึ้นมา กิ่งไม้และใบไม้ที่เขากำลังเห็นดูเหมือนกับต้นไม้ในรูปภาพไม่มีผิด นายวินใช้โซ่สสารเพื่อกำจัดหินทั้งหมดที่อยู่ใกล้เคียงออกไปอย่างเงียบๆ กิ่งไม้นั้นปรากฏออกมาให้เห็นมากขึ้นเรื่อยๆ และไม่กี่นาทีหลังจากนั้น ต้นไม้ทั้งต้นก็เผยออกมาให้เห็น มันเหมือนกับที่อยู่ในรูปภาพไม่มีผิด มันมีความสูงหนึ่งร้อยเมตรและดูเหมือนกับต้นหลิว กิ่งที่พัดไปมานั้นห้อยต่ำลงมา และพวกมันก็ปกคลุมไปด้วยใบไม้สีเขียวจำนวนนับไม่ถ้วน พวกเขาทั้งสามคนจ้องไปที่ต้นไม้อย่างหม่นหมอง พวกเขาเปลี่ยนเส้นทางเพื่อไม่ให้คาดเดาได้ง่ายๆ แต่พวกเขาก็พบกับต้นไม้อยู่ดี มันเป็นอะไรที่แปลกมากๆ แฮนเซนตรวจดูรากของต้นไม้นั้น มันฝังลึกอยู่ในแปลงดอกไม้ที่ทำขึ้นมาจากหินและปกคลุมด้วยดินที่อุดมสมบูรณ์ มันดูไม่เหมือนกับว่ามีใครบางคนเคลื่อนย้ายมันมาไว้ที่นี่ คุณหญิงมินเดอร์พูดขณะที่มองไปที่แปลงดอกไม้ บางทีมันอาจจะมีต้นไม้แบบนี้อยู่หลายต้น แต่ถ้าเป็นแบบนั้น ไม่ช้าก็เร็วพวกเราจะต้องเจอพวกมันอย่างน้อยอีกหนึ่งต้น ลานกว้างนี้คงจะเต็มไปด้วยต้นไม้ ซึ่งไม่ว่าพวกเราจะขุดไปทางไหน พวกเราก็ต้องพบต้นไม้สักต้นหนึ่ง แฮนเซนพูดหลังจากที่คิดอยู่ชั่วครู่ ใช่แล้ว นายวินตอบอย่างจริงจัง และเขาก็เริ่มเคลื่อนไหวโซ่สสารเพื่อขุดไปที่อื่น เขาอยากรู้ว่าจะมีต้นไม้แบบเดียวกันนี้อยู่ตำแหน่งอื่นอีกหรือเปล่า หยุด มันไม่มีต้นไม้แบบเดียวกันนี้อยู่ที่อื่นอีก คุณหญิงมินเดอร์บอกให้นายวินหยุดมือ นายวินไม่คิดจะขัดคำสั่งของคุณหญิงมินเดอร์ แต่เขาหันกลับมามองเธอด้วยความสับสน เขารอฟังคำอธิบายจากเธอ คุณหญิงมินเดอร์มองไปที่ต้นไม้และพูด ข้าคิดว่านี่คือต้นเรเควียม ต้นเรเควียม เมื่อนายวินได้ยินอย่างนั้น เขาก็หน้าซีดไปเล็กน้อย เขามองไปที่ต้นไม้ด้วยสีหน้าที่ไม่อยากจะเชื่อ แฮนเซนมองไปที่คุณหญิงมินเลอร์และนายวินด้วยความสับสน เขาไม่เคยได้ยินเกี่ยวกับต้นเรเควียมมาก่อน คุณหญิงมินเลอร์รู้ว่าแฮนเซนกำลังรู้สึกสงสัย เธอจึงเริ่มอธิบาย ในตอนที่ข้าไปเยือนเผ่า Ancient God ข้าเคยได้เห็นต้นเรเควียมครั้งหนึ่ง Ancient God บอกว่าต้นเรเควียมนี่คือที่ที่คนของพวกเขาจะมาเพื่อนิพพาน ตำนานบอกไว้ว่า Ancient God จำเป็นต้องถูกฝังใต้พวกมันเพื่อที่วิญญาณของพวกเขาจะได้พักอย่างสงบชั่วนิรันดร์ ถ้าท่านเคยเห็นต้นไม้แบบนี้มาก่อนในเผ่า Ancient God แล้วตอนนี้มันก็อยู่ที่นี่อีกต้น มันก็ฟังดูไม่ใช่ต้นไม้ที่หายากอะไร แบบนั้นทำไมถึงบอกว่ามันไม่มีต้นไม้แบบนี้อยู่อีก แฮนเซนถาม ข้าไม่รู้ว่าในจักรวาลมีต้นเรเควียมทั้งหมดกี่ต้น แต่ต้นที่ข้าได้เห็น ตอนนั้นมันสูงเพียงแค่สองฟุตเท่านั้น คุณหญิงมินเดอร์พูด เจ้าของต้นเรเควียมนั้นบอกว่าพวกมันจะโตเพียงแค่ราวๆสามฟุตเท่านั้น ก่อนที่พวกมันจะหยุดเติบโต ถ้า Ancient ตายและถูกฝังใต้ต้นเรเควียม ต้นเรเควียมจะเติบโตขึ้นหนึ่งฟุตไม่ขาดไม่เกิน เจ้าลองคำนวณดู ว่าถ้าต้นเรเควียมเติบโตถึงขนาดนี้ ร่างของ Ancient God มากมายเท่าไหร่กันที่ถูกฝังอยู่ที่นี่ เจ้าคิดว่ามันจะมีต้นเรเควียมที่สูงถึงขนาดนี้อยู่ที่นี่เป็นจำนวนมากอย่างนั้นหรอ นี่คือต้นเรเควียมจริงๆอย่างนั้นหรอ แฮนเซนจ้องไปที่ต้นไม้และเห็นมันในมุมมองที่ต่างไปจากเดิม ถ้าที่คุณหญิงมินเดอร์พูดเป็นความจริงแล้วก็ ต้นเรเควียมนี้ก็คงจะต้องดูดซับร่างของ Ancient God หลายร้อยคนเข้าไป มันยากที่จะจินตนาการได้ว่าต้นไม้นี้แข็งแกร่งถึงขนาดไหน แต่แฮนเซนไม่สามารถสัมผัสได้ถึงพลังชีวิตที่ควรจะแผ่รัศมีออกมาจากต้นไม้ได้เลย สำหรับเขาแล้วมันดูไม่ต่างจากต้นไม้ธรรมดาธรรมดา มันเป็นเรื่องง่ายที่จะตัดสินว่านี่เป็นต้นเรเควียมจริงๆหรือไม่ ถ้ามันเป็นต้นเรเควียมจริง มันก็จะมีรูที่กักเก็บพลังของ Ancient God อยู่ คุณหญิงมินเลอร์เดินไปรอบๆต้นไม้ ไม่นานเธอก็มาหยุดอยู่ตรงจุดๆหนึ่ง ฮันเซนและนายวินเดินตามคุณหญิงมินเลอร์และพวกเขาก็เห็นรูบนต้นไม้ที่มีขนาดพอๆกับกำปั้นของคน ภายในของต้นไม้นั้นดำสนิทและดวงตาของฮันเซนไม่ดีพอที่จะมองทะลุความมืดนั้น นี่คือรูของมัน นี่จะต้องเป็นต้นเรเควียมไม่ผิดแน่ แต่ข้าไม่แน่ใจว่าต้นเรเควียมนี้มีไข่อยู่ภายในหรือเปล่า คุณหญิงมินเลอร์พูดขณะที่มองไปในรูของต้นไม้ ต้นเรเควียมกำลังจะมีลูก นี่ต้นเรเควียมเป็น xenogenic อย่างนั้นเหรอ ฮันเซนถามด้วยความสับสน คุณหญิงมินเลอร์ส่ายหัว ข้าไม่รู้ว่าต้นเรเควียมเป็น xenogenic หรือไม่ แต่มันไม่ได้กำลังจะมีลูก ไข่ของต้นเรเควียมคือยางของต้นไม้ ยิ่งต้นเรเควียมได้รับพลังงานมากเท่าไหร่ มันก็จะผลิตยางออกมามากเท่านั้น ยางทั้งหมดจะถูกนำมารวมกันอยู่ในรูของต้นเรเควียม และกลายเป็นบางสิ่งที่เหมือนกับไข่มด นั่นเป็นเหตุผลที่มันถูกเรียกว่าไข่ต้นเรเควียม ข้าเคยได้ยินเรื่องราวของชายที่เคยได้รับไข่ต้นเรเควียมที่มีขนาดพอกับเล็บมือ เขาเป็นเพียงแค่ระดับราชันขั้นแรกเท่านั้น แต่เขาใช้พลังของไข่เรเควียมเพื่อเลื่อนขึ้นไปถึงระดับเทพเจ้าได้ ตั้งแต่นั้นมาไข่ต้นเรเควียมก็กลายเป็นสมบัติที่ผู้คนแสวงหามากที่สุดในจักรวาล แต่ความสามารถในการทำให้ราชันเลื่อนสู่ระดับเทพเจ้าได้นั้นเป็นเพียงแค่ความสำคัญรอง สิ่งที่ทำให้ผู้คนสนใจพวกมันยิ่งกว่านั้นก็คือ ความจริงที่ว่าพวกมันช่วยให้บุคคลระดับเทพเจ้าวิวัฒนาการ คุณหญิงมินเลอร์หยุดไปชั่วครู่ก่อนที่จะพูดต่อ แต่เมื่อคำนึงถึงการต่อสู้ที่เกิดขึ้นที่นี่ ข้ากลัวว่าไข่เรเควียมที่อยู่ในรูของต้นไม้จะถูกเอาไปเรียบร้อยแล้ว บางทีมันอาจจะยังอยู่ที่นี่ นายวินพูด หลังจากนั้นเขาก็ลอยตัวขึ้นสู่อากาศและบินไปที่รูของต้นไม้ เขามองตรงเข้าไปข้างในรูของต้นไม้ รูของต้นไม้นี่ประหลาดจริงๆ ข้ามองตรงเข้าไปข้างใน แต่ข้ามองไม่เห็นอะไรที่อยู่ข้างในเลย นายวินพูด ต้นเรเควียมเป็นต้นไม้ที่ Ancient God มานิพพาน พวกมันมีพลังที่ไม่ธรรมดา แม้แต่ยอดฝีมือระดับเทพเจ้าก็มองไม่เห็นสิ่งที่อยู่ในรูของต้นเรเควียม โชคดีที่รูของต้นเรเควียมนั้นไม่ได้อันตราย เจ้าแค่ต้องยื่นมือเข้าไปข้างใน คุณหญิงมินเลอร์พูด นายวินลังเลแต่เขาก็ทำตามที่ถูกบอก เขาห่อหุ้มมือของตนเองด้วยพลัง จากนั้นเขาก็ยื่นมือเข้าไปข้างในรู คุณหญิงมินเลอร์บอกว่ารูของต้นไม้ไม่ได้อันตราย แต่ใครจะรู้ว่ามันจะมีอะไรซ่อนอยู่ข้างในรูนั้นหรือเปล่า เมืองแห่งนี้นั้นต้องสาป ดังนั้นนายวินคิดว่ามันไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเลย ถ้ามันจะมีแมลงพิษประหลาดซ่อนตัวอยู่ภายในรูของต้นไม้ เมื่อเห็นนายวินยื่นมือเข้าไปในรู ฮันเซนก็รู้สึกกังวลแทนเขา ถ้ามันมีบางสิ่งอยู่ภายในรูของต้นไม้และดึงนายวินเข้าไปข้างใน นั่นก็จะเป็นอะไรที่น่ากลัวมากๆ แต่หลังจากที่นายวินยื่นมือเข้าไปในรูรอยยิ้มก็ปรากฏขึ้นมาบนใบหน้าของเขา เขาตะโกนขึ้นมา มันมีบางสิ่งอยู่ในนี้ มันเป็นทรงกลมและมันให้ความรู้สึกเหมือนกับก้อนหิน แต่ข้าไม่รู้ว่ามันใช่ไข่ต้นเรเควียมหรือเปล่า สัมผัสมันด้วยมือของเจ้า ถ้ามันเป็นไข่ต้นเรเควียมจริง มือของเจ้าจะมีกลิ่นหอมของมัน คุณหญิงมินเดอร์พูด นายวินสัมผัสมันหลังจากนั้นเขาก็ดึงมือออกมาจากรู เขาไม่จำเป็นต้องนำมันมาที่จมูกของเขา แม้แต่ฮันเซนและคุณหญิงมินเดอร์ที่อยู่ด้านล่างของต้นไม้ก็ได้กลิ่นหอมที่น่ารื่นรมย์ของมัน เพียงแค่กลิ่นของมันก็มากพอที่จะทำให้ฮันเซนรู้สึกราวกับว่าร่างกายของเขากำลังตื่นขึ้นหลังจากการจำศีลในฤดูหนาวที่ยาวนาน เซลล์ทั่วร่างกายของเขารู้สึกผ่อนคลายและมีชีวิตชีวา ไม่เลว นั่นเป็นกลิ่นหอมของไข่ต้นเรเควียม ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าไข่ต้นเรเควียมจะยังอยู่ที่นี่ ดึงเอามันออกมา คุณหญิงมินเดอร์พูด นายวินรีบยื่นมือเข้าไปในรูอีกครั้งเพื่อดึงเอาไข่เรเควียมออกมา แต่เมื่อเขาพยายามดึงมือกลับออกมา มือของเขาก็หยุดชะงักไปกลางคัน ดูเหมือนว่าเขาไม่สามารถดึงไข่ออกมาได้ ไข่มีขนาดใหญ่เกินไป ข้าดึงมันออกไม่ได้ นายวินพูด เขาใช้ดาบแห่งความมืดฟันใส่รูของต้นไม้เพื่อจะทำให้รูกว้างขึ้น แต่เมื่อดาบแห่งความมืดฟันถูเปลือกของต้นไม้มันก็ทำได้แค่ทิ้งรอยขาวบางๆเอาไว้เท่านั้น การพยายามจะตัดมันเป็นอะไรที่ไร้ประโยชน์ ต้นเรเควียมเป็นที่นิพพานของ Ancient God แม้แต่ต้นเรเควียมขนาดเล็กก็ยังไม่สะทกสะท้านต่อพลังของยอดฝีมือระดับเทพเจ้า และต้นไม้นี้มีขนาดใหญ่มหึมา คุณหญิงมินเดอร์พูด เขาบีบไข่ให้แตกเพื่อนำมันออกมาไม่ได้อย่างนั้นเหรอ ฮันเซนถาม ไข่นั้นแข็งแรงยิ่งกว่าต้นเรเควียมซะอีก อย่างนั้นแล้วเขาจะทำให้มันแตกได้ยังไง คุณหญิงมินเดอร์กรอกตาของเธอ เธอหันไปพูดกับนายวินอีกครั้ง ไข่ต้นเรเควียมใบนี้ใหญ่ขนาดไหนกัน ใหญ่มาก นายวินพูด ไอ้ใหญ่มากมันใหญ่แค่ไหน ใหญ่พอๆกับสมองอย่างนั้นเหรอ ฮันเซนถามพร้อมกับหัวเราะ ไข่ต้นเรเควียมขนาดเท่าเล็บมือสามารถเปลี่ยนยอดฝีมือระดับราชันคนหนึ่งให้กลายเป็นระดับเทพเจ้าได้ ถ้ามันมีไข่ต้นเรเควียมขนาดเท่าสมองอยู่จริงๆ มันก็คงจะเป็นจุดเริ่มต้นสงครามที่จะกลืนกินทั้งจักรวาล ถ้าสมองของเจ้ายาวหนึ่งเมตรแล้วก็นะ นายวินพูด ฮันเซนสังเกตว่าดวงตาของชายคนนั้นเบิกกว้างมากๆ อะไรนะ ใหญ่ขนาดนั้นเลย ฮันเซนถาม ดวงตาของเขาเกือบจะหลุดออกมาจากเบ้า เจ้าแน่ใจหรือว่านั่นคือไข่ต้นเรเควียมไม่ใช่อะไรอย่างอื่นน่ะ คุณหญิงมินเดอร์ถามด้วยความตกใจ แม้แต่เธอก็ไม่สามารถเชื่อในเรื่องนั้นได้ ไม่มีใครเคยได้ยินเกี่ยวกับไข่ต้นเรเควียมที่ใหญ่ขนาดนั้นมาก่อน แม้แต่ไข่ต้นเรเควียมที่เล็กก็ถือเป็นสมบัติที่ประเมินค่าไม่ได้ ความคิดที่ว่ามันมีไข่ต้นเรเควียมยาวหนึ่งเมตรอยู่นั้นเป็นอะไรที่มากพอจะทำให้เลือดของคนเดือด พลังของสิ่งแบบนั้นเป็นอะไรที่อยู่เหนือจินตนาการ ข้าไม่รู้ ท่านหญิงควรจะมายืนยันมันด้วยตนเอง นายวินลงมาจากรูของต้นไม้เขายังคงตกใจขณะที่พูดกับคุณหญิงมินเดอร์ มันน่าแปลกที่จะได้เห็นนายวินมีสีหน้าแบบนั้น แต่การได้พบไข่ต้นเรเควียมแบบนั้นก็เป็นอะไรที่แม้แต่ยอดฝีมือระดับเทพเจ้าก็ยากจะควบคุมอารมณ์ของตนเองได้ เพียงแค่ไข่ต้นเรเควียมขนาดเท่าเล็บมือก็สามารถช่วยให้ยอดฝีมือระดับเทพเจ้าก้าวหน้าอย่างมาก ถ้ายอดฝีมือระดับเทพเจ้าได้รับไข่ใหญ่ขนาดนี้ไป พวกเขาก็น่าจะกลายเป็นเทพสปิริตได้อย่างง่ายดาย คุณหญิงมินเดอร์บินขึ้นไปที่รูของต้นไม้ เธอยื่นมือเข้าไปสัมผัสและเริ่มสัมผัสรอบรูของต้นไม้ ไม่กี่วินาทีต่อมาเธอก็อ้าปากค้างไป มันเป็นไข่ต้นเรเควียมจริงๆ ไม่อยากจะเชื่อเลยว่ามันมีไข่ที่ใหญ่ขนาดนี้อยู่ด้วย ในที่สุดคุณหญิงมินเดอร์ก็พูดขึ้นมาหลังจากที่อ้าปากค้างอยู่นาน สีหน้าของเธอดูไม่แน่ใจว่าควรจะรู้สึกยังไง มันเป็นไข่ต้นเรเควียมจริงๆอย่างนั้นเหรอ แฮนเซนและนายวินพูดพร้อมกัน ใช่ มันมีทรงกลมและมีขนาดราวๆหนึ่งถึงสองเมตร คุณหญิงมิลเลอร์อดไม่ได้ที่จะถอนหายใจออกมา น่าเสียดายที่รูของต้นไม้มีขนาดแค่กำมือเท่านั้น ถ้ามันเป็นไข่ต้นเรเควียมขนาดเด็ก พวกเราก็จะนำเอามันออกมาได้ ตอนนี้พวกเรารู้ว่ามันมีไข่ต้นเรเควียมอยู่ที่นี่ แต่ทว่าพวกเราไม่มีหนทางที่จะเอามันออกมา เดี๋ยวก่อนนะ บางทีอาจจะมีหนทางที่เราจะเอามันออกมาได้ จู่ๆนายวินก็พูดขึ้นมาด้วยความตื่นเต้น เจ้ามีหนทางที่จะขยายรูของต้นไม้อย่างนั้นเนาะ แฮนเซนหันไปมองนายวิน คุณหญิงมินเดอร์เองก็มองไปที่เขาเช่นเดียวกัน แทนที่จะตอบคำถาม นายวินก็ใช้นิ้วชี้ไปที่จุดหนึ่งของต้นไม้ด้วยความตื่นเต้นและพูด ดูนั่น แฮนเซนและคุณหญิงมินเดอร์มองตามนิ้วมือของนายวินไปและเห็นรอยที่ลากยาวบนต้นไม้ มันเป็นรอยแหว่งที่ยาวถึงสามฟุตและลึกสามนิ้วเป็นอย่างน้อย รอยดาบนั่น ดวงตาของแฮนเซนเป็นประกายขึ้นมา รอยดาบนั่นดูเก่าแก่ และถึงแม้ต้นไม้จะฟื้นตัวมันก็ยังคงเหลือรอยแผลเอาไว้ ซึ่งเมื่อดูจากรอยแผลนั่นแล้วก็ดูเหมือนว่ามันจะถูกสร้างขึ้นโดยดาบใหญ่ที่พวกเขาพบก่อนหน้านี้ จบแล้วค่ะไว้เจอกันใหม่ในตอนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ